คือหนูว่าร้องเพลงนี้เป็นร้อยร้อยครั้งละ
ครับ แต่วันนี้มัน
ทำไมทำแบบนี้ให้หนูร้องผิด
คือยังไงพอพอเห็นชื่อแล้วมันมันมันสับสนเหรอหรือยังไง
นี่นี่เปิดร้านกาแฟหรือยังไงฮะ
ทำไมฮะ
ชงเข้มเหลือเกิน
เออปี ปีนี้ก็ไม่ใช่ปีชงนะชงเก่งจังเลย
เออก็
ครับ
นี่ก็ ฮะ เป็นอะไร
เอเนจีเยอะเหลือเกินนะ
อ๋อ
อะไรนะฮะ เจ๊ทำอ๋อโดนเจ๊แกล้ง เออเจ๊ไม่ได้ขับรถมาใช่ไหมฮะคืนนี้ ไม่ได้ขับรถมาเนาะมีเพื่อนดูแลนิดนึงนะครับผม ช่วยส่งถึงบ้านด้วยนะฮะเป็นห่วงนะครับผม
แล้วตอนนี้ก็ดูหน้าตากัน
ชัดเจนทุกคนเลยนะฮะ
ตาเยิ้มเลยอ่ะเหมือนดูมองตาดูไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
คือถือกล้องตัวนี้เอียง <laughs> ถือกล้องกล้องเอียงแล้วนะฮะ
อ๋อ ไม่เป็นแม้แต่อาอีหนูนะคะ อีก้อยอีนะคะอีนะคะ คือหนูอ่ะเรียกไออีหนูแล้วเคยโดนคุณตาเขาว่า
อ่า ว่าว่า
ทำไมเรียกไออีว่าอี
อ๋อ
หนูก็อ๋อเขาคงฟังเราไม่ชัดแต่ว่า
อ๋อ อ่า
คำว่าก้อยเนี่ยมันมีไม้โทอยู่แล้วไงไม้โทก็เลยตัดทิ้งเออ
อ่า อ๋อ
ก้อย
<laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยว
ซดใหญ่เลยอุ้ย
โอ้ย อยู่ดีๆมาส่งความรักให้กันทำไมอ่ะเขินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> นางเมานางเมาแล้ว
นะก็น่ารักจังเลยนะคะครอบครัวหนูก็มานั่งกินเบียร์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับผม ดีมากนะฮะ
อ่าค่ะพี่ไม่ไม่ใช่ว่าหนูมาทำงานเอาเงินพี่อย่างเดียว
อ่า
บ้านหนูก็กินของพี่เนี่ยเบาแล้วเนี่ยดูแม่หนูก็แอนอยู่ด้วย
<laughs>
เอ็นหลังแล้วล่ะเออ
อีกนิดนึงแม่คุณแม่หลับแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้าน้องหนูกลับมา
อ่า
เดี๋ยวอามงอาม่าน้องสาวเดี๋ยวมากันหมดพี่ไม่เป็นไร
เออ
เราเราเจ้ากันพี่จ้างหนูบ้านหนูกินของพี่
ครับ
เออ
น้องดาก็มาว่ะ
เออ
เดี๋ยว
เอาถ้าปีหน้าส่งให้น้องดานะแล้วอยู่ไม่ถึงวีคสุดท้ายมีตีเออ
อ่า เออ <laughs> ถามน้องดาก่อนไหมอย่างแรกถามน้องดาก่อน
ไลฟ์ไปอีก ไลฟ์ไปอีกอ่ะจริงๆแล้วก็เกินเวลาของเราแล้ว
ครับผม
แต่ว่ารู้สึกขอบคุณมากๆที่มากันเต็มขนาดนี้นะคะเมื่อกี้เหมือนวิ่งมาจากข้างหลังเวทีบอกหนูว่ามาจากต่างจังหวัด
ใช่ ครับผม จริงเปล่ามาจากมาจากที่ไหนกันบ้างครับใครไกลสุด
อ๋อ
ฮะ
โคราชไกลแล้วเหรอ
มาจากโคราช รามอินโอ้ยขอบคุณมากครับมาจากรามอินทรา ขอบคุณมากจริงๆนะฮะที่ตอบขึ้นมานะฮะ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะก็
ครับผม
มีความสุขชื่นใจมากๆดูดิมีป้ายไฟเหมือนเหมือนตอนเราอยู่ในบ้านนะคะ
ใช่
ก็ ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรายังเจอกันอีกอีกแปดงานนะคะ
ครับผม
ก็เมากันให้เต็มที่ไปเลย
แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะผมจะไปด้วยทั้งแปดงานนะ
เออ หลังหลังจากนี้ต่อไปคือถ้าไม่มีงานร้องเพลงแล้วก็ไปกินก็ชวนด้วย
ครับ อ่า
แต่ไม่จ่ายนะคะ ต้องเลี้ยงนะ
อ้าว อ้าวอ้าวเลย
อ่าโอเค
ครับผม
ก็ เหลือ อีกบทเพลงสุดท้ายให้พี่ภูมิช่วยหนูร้องด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
ซึ่งเป็น เพลงเออเขาเรียกว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตของหนูเลย เป็นเพลงของตัวหนูเอง อืม
อะ อะไรนะ
ให้เขาขายของเขาไหมล่ะ
เออ
เออรายนั้นอ่ะโหโปรโมทเป็นร้อยล้านเวทีแล้วเนี่ย ก็นี่นะคะออกออกมาเองมาโปรโมทเพลงตัวเองนะคะพี่ใครยังไม่รู้จักหนูนะคะน้ำเอ
ครับผม ครับ ครับ
เอฟ สิบเอ็ด นะคะชื่อเพลง
ครับผม ใครพูดปากนี้ไม่มีที่อยู่ใครพูด เมื่อกี้เห็นอยู่นะ
ชื่อ
เออว่ะ
โอ้ยเขาตั้งเวลาไว้ไล่หนูโอเคพี่หนูขอร้องเพลงตัวเองหน่อยนะนะเออโอเคเพลงหนูเองนะคะปากดีไม่มีที่ไป
<laughs> ครับผม ครับ
อันนั่งอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันนี่แหละเป็นเพลงสุดท้ายนะคะอยู่ด้วยกัน
ได้ครับ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะคะบางคนมาตั้งแต่บ่ายโมงนะ
ใช่ครับมาตั้งแต่
น่ารักมากๆเลย
กลางวันเลย
ไม่
รอ ไม่เท่าไร
จะสักพักเลิกกันไปเลยก็
ได้
ไม่ยืดมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกๆคำ ที่พูดไป ไม่แค่เธอนั้นเพราะคิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ลองกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เห็นไป ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเดียวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสักไหม มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความหนาวเหน็บ นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จะดีเธอรู้ตัว เธอคือหัวใจ แต่ความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉัน น่ารักมาก ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมกับว่าแค่ แค่แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูช่างเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
โอ้ ad-lib ได้ด้วย
ยิ่งฉันเดินไปไกล
ขนลุกเลยอ่ะ
เก็บไปอย่างนั้น แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่ เธอ ลากันไปเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม เมาอย่าขับนะครับผมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากนะฮะ เอาอีกว่ะ
จ่ายตังค์สิคะคุณ
เออจ้างมาเล่นที่บ้านได้ไหมฮะ เอาด้วย
พี่หนูพูดจริงนะ
ไม่คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาเมาไง
อ๋อ
พูดอะไรเอาเอาหมดเลย
สองหมื่นนะเอาไหม
อ่ะ
เอาไม่ไม่เห็นเอาเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
สองหมื่นผู้ชี้ไปที่แม่คืออะไรวะ
เอาแม่หายไปแล้วอ่ะแม่แม่
แม่หงาย
โอเคฮะสำหรับวันนี้ทุกพวกเราต้องขอบคุณจริงๆเมื่อเช้าเนี่ยบอกเลยว่า
ครับ
สภาพร่างกายไม่อำนวยสุดๆเพราะว่าหนูเนี่ยปวดท้องมากๆปวดท้องแบบสุดๆไปเลยแล้วก็กินยาแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า
ครับผม กินยาไม่หายพอกินไอติมปุ๊บหายทันที ร้องเพลงได้เลย
อืมโอ้ยจะซึ้งก็ไม่ได้
อ่าต่อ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 
เออแล้วก็
หืม
<laughs> ตอน
จ๋า
ตอนเดี๋ยวใจเย็นเนาะ
ใครเรียกผมครับ ไม่ใช่
ตอนนี้ก็ตารางงานก็แน่นทุกคนก็ตามไปนะคะแล้วก็มีเรียนหนังสืออีกตอนนี้คือ
ครับ
ก็คือหนักอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าเวลาพอเรามาทำงานอย่างนี้พอเราเห็นทุกคนที่มาฟังหรือว่าพี่ๆคนใหม่ที่มาเจอหนูทุกครั้งที่ร้องเพลงนะคะแล้วก็หนูดูตาพี่ก็รู้หนูร้องเพราะใช่ไหม
ครับ ไม่ พี่เขาเมา เขาก็เลยฟังว่าเพราะ
โอเคค่ะก็ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ยังมานั่งฟังนะคะก็นี่คือกำลังใจที่ทำให้หนูว่าอยากทำงานต่อไปพี่ภูมิก็ด้วย
ครับผม ใช่ครับผมทุกครั้งที่มา
ใช่ค่ะถึงแบบว่าตอนนี้คือ ก็มีคนมาหาพี่ภูมิมากขึ้นมากขึ้นมีไฟไฟพี่ภูมิคือ
ขอบคุณมากครับผม
คนมีศักยภาพแบบนี้
ครับผม
รู้เลยว่าเดี๋ยวเราสองคนจะต้องไปได้ไกลแน่นอน
ก็พูดดีมากฮะ
อ่านะคะยังไงก็เจอผู้หนูได้ตามงานอีเวนต์ต่างๆนะคะเราก็จะแคมปัสกันแล้วยังไงก็ฝากศิลปินจากค่าย
ครับผม
True Fantasia ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
แฟนตาเชีย ครับผมฝากซิงเกิลของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ยังจะมีซีรีส์ที่กำลังจะตามมานะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแผนรัก เออเล่นเออวันนี้ช้าดีเลยดีเลยไงกินไปแล้ว
เออดีดี ฉบับมันมันนี่นี่นี่ คือเมาไง
ขอบคุณขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับเราในวันนี้นะคะ
ขอบคุณวงด้วยนะครับผมเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีของเราด้วยนะฮะ น้องไม้น้องกันน้องสายป่านน้องดิว
อ่าค่ะ
ครับผม ฮะ
ฮะ พี่จำได้ปะจำได้ปะ
เออ ขนาดตัวไม่อยู่ก็ยังจะขอเพลงเนาะเอาจนได้อ่ะขอแต่ต้นคอนเสิร์ตจนจบสุดท้าย
เพลงสุดท้ายแล้วนะ
ไอ้ยะ
เตรียมเงินไว้ด้วยนะฮะ
ฮะ
ขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะเขาเริ่มเมาแล้วขอโทษที
ขอโทษแทนพี่เขาด้วยนะฮะขอโทษด้วยนะครับผม
โอเค เพลงสุดท้ายแล้วนะ พี่หนูต้องจ่ายตังค์พี่เขาเพิ่มไม่ใช่อะไรประเด็นน่ะ โอเคนะ เพลงสุดท้ายแล้วนะ
อ้อ
ต้องคึกคักนะต้องคึกคักเอ๊ะชะปะเอ๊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 ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ผัดกันผัดกัน มองตาก็พอรู้ใจอยู่ดูเธออย่าบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวันจนฉันเองเริ่ม
ใจอ่อน เปิดเลยเปิดเลย
ไว้ก่อน
ตลกไหมเนี่ยตลกครับ
ใจร้อน เก็บมันขึ้น
เต้นยังไงนะ
ไม่นาน รู้สึกดีที่มีเธอนั้นรักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ แต่เวลายังยันหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอพอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยปลอบ ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆ รู้สึกดี รักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ในเวลายืนยันหัวใจของเรา
บ้า
Cause I'm feeling you
I that
แต่ขอเวลาสักนิด Can you provide that ที่ต้องระวันนานเท่าไหร่ก็รอนะแต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, so all I want is you now, you now. But I've been patient and wait, 'cause love is never too late. 'Cause when it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนั้นรักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันหัวใจของเรา
เฮ้เฮ้
ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เอื้อเฟื้อให้เราสองคนมาร้องในวันนี้นะคะ
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณ ซี ดี ซี นะคะบรรยากาศดีๆ อย่างนี้ในหน้าหนาวนะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณลานเบียร์แห่งนี้นะครับเฟรดบรอยนะฮะ
ครับผม แล้วเราเจอกันใหม่ลานหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ